มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แห่ซื้อเลขมงคลวันเกิดเจ้าคุณพระ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับวันประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ล่าสุดนะคะวันที่ 24 มกราคมมีรายงานว่าสำหรับบรรยากาศการซื้อขายลอตเตอรี่ประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 64 ตามแผงค้าเป็นไปอย่างเงียบเหงานะคะคนซื้อยังพอจะหาสลากใบละ 80 บาทได้ ส่วนเลขเด็ดนะคะที่หลายคนต่างหาซื้อกันจะเป็นเลข 263528 ซึ่งตรงกับวันเกิดของพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพีราชกัลยาณี ในวันที่ 26 มกราคม 2528 ค่ะ ขณะที่บรรดาแผงจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่ในหลายพื้นที่นะคะ มีพ่อค้าแม่ค้าตั้งแผงขายเป็นแถวยาวเป็นไปอย่างเงียบเหงา แม้ว่าจะเป็นวันหยุดแล้วก็ตาม ต่างจากในช่วงเดือนก่อนๆใกล้วันประกาศผลนะคะ ที่จะมีผู้คนมายืนอเลือกซื้อลอตเตอรี่แน่นทุกแผงค่ะ จากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้าแผงจำหน่ายลอตเตอรี่ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะ ว่าบรรยากาศการขายลอตเตอรี่นั้นเงียบเหงาแบบนี้มา2ครั้งติดต่อกันแล้วนะคะ หลังจากที่มีสถานการณ์ระลอกที่2เพราะยังไม่มั่นใจในสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ ที่ถึงแม้ผู้ค้าสลากบางรายจะปรับเพิ่มช่องทางการขาย ด้วยการขายแบบออนไลน์นะคะ แต่ก็ยังไม่ช่วยให้ยอดขายเพิ่มขึ้นจากปกติมากนักค่ะ ทำให้ลอตเตอรี่ส่วนใหญ่ที่รับมาจากยี่ปั๊วอีกทอดนะคะ เพราะว่าไม่มีโควต้าเป็นของตนเองแล้ว หรือว่าตกค้างจำนวนมาก เฉลี่ยคนละไม่ต่ำกว่า 200 ใบ สร้างปัญหาให้กับผู้ค้าสลากรายย่อยเป็นจำนวนมากเลยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และรับฟังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ